พี่น้องจ๋ามาซอยสาวโบเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า เป็นผู้ใดล่ะนี่มาบ้านสาวโบบัดนี้พี่น้องคะ มาแต่ทางใดน้อนี่ เป็นตาย้านแท้ละบัดนี้พี่น้องคะ ตกใจเบิดเลยพี่น้องคะดึกๆดื่นๆมาพ้อแบบนี้โอ้ยย้านเด้พี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเพิ่นจั่งสิไปล่ะพี่น้องคะย้านเด้นี่ ตุ๊กแกจ๋าไปเถอะจ้าสาวโบย้านแล้วข่อยย้านแล้วไปถอดไปถอด ตุ๊กแก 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 เอาพี่น้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิไปบัดนี้นั่น ซอยไล่แหน่พี่น้องจ๋า คือบ่ไปน้อบาดนี้พี่น้องจ๋า ชึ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 ตุ๊กแก ตุ๊กแก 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 เอา ไปทำไม ไปเด้อไปเด้อย่านเด้อ ข้อยย้านแล้วไปถอน พี่น้องจ๋าของจริงเด้อจ้านี่เด้อจ้าบ่แม่นของปลอมเด้อจ้า หยังน้อบัดนี้หลับบ่ ไปทำแม่ ไปถอน ชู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  โอ้ยพี่น้องคะเบิ่งติล่ะ มิดซีรีอยู่พี่น้องจ๋าเงียบซีรีอยู่ ไล่ก็บ่ไปไปทางใดก็บ่ไปนอนหลับบ่น้อบาดนี้ มันแม่นบ่นอนบ่จ้ะ ไปเด้อไปเด้อ โอ้ยโอ้ยย้านย้านพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาพ้อแบบนี้ก็ตกใจเนาะพี่น้องเนาะ มาซอยสาวโบไลนี่เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปหาทางจัดการก่อนพี่น้องค่ะแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้เด้อพี่น้องค่ะสาวโบย้านตุ๊กแกแฮง